ราศีกันในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้มักจะเกิดผลและจะมีโชคมีลาภเข้ามาเกยท่านอีกด้วยชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันนับว่าเป็นโอกาสทองมาถึงแล้วในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีโชคมีลาภ เข้ามาหาท่านอย่างไม่คาดคิดเรียกว่าดวงของท่านนั้นเปิด ประตูเงินประตูทองรับแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ชาวราศีกันดวงของท่านจะพุ่งแรง เรียกว่าจะทำอะไรหยิบอะไรทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนและมีคนเชื่อถือท่านอีกด้วยการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะทำงานอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนท่านเรียกว่าในเรื่องของการงานนั้นไปได้ดี ไม่มีติดขัดอะไรทำงานส่วนรวมก็จะมีลูกน้องและมีบริวาร มากมายในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าการงานของท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาบางคนมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกแต่หากในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองนั้นก็หาง่ายชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้เรียกว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการงานถือว่าดีบางคนนั้นตกงานว่างงานไม่มีงานทำท่านก็จะได้งาน ในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเสริมบางคนนั้นทำงานอยู่กับที่ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านในเรื่องของการงานชาวราศีกันนั้น ในช่วงของเดือนสิงหาคมจะประสบกับความสำเร็จท่านไปสมัครงานอะไร หรือท่านจะขอย้ายงานในช่วงนี้ก็จะย่อมทำได้ทางนั้นไม่ว่าจะทำอะไรชาวราศีกันนั้นก็พร้อมที่จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเรียกว่า ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะมีฉับจ่ายใช้สอยเรียกว่าไม่ขาดกระเป๋า เงินทองนั้นจะไม่เดือดร้อนหยิบจับอะไรก็มีเงินเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ชาวราศีกันนับว่าท่านโชคดีในช่วงของเดือนสิงหาคมที่มีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆนั้นจะมีเข้ามาทดแทนหากับชาวราศีกันในช่วงนี้การเงินก็ถือว่าหาง่าย หยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกันงานจะหาง่ายๆงานอะไรก็แล้วแต่ท่านทำแล้วก็จะเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยช่วยเหลือท่านเรียกว่าในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้จะไม่มีการสะดุดในเรื่องของโชคลาภเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไรท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมี สิ่งดีๆนั่นก็จะเข้ามาหาท่านสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไปศัตรูคู่แข่งก็จะไม่มีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันจะมีพรสวรรค์ไปในทางทิศที่ดีเงินทองก็หาง่ายการงานก็หาคล่อง ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่เรื่อยๆถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่ในเกณฑ์ดีท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภนับว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกัน ในช่วงของวันที่สิบหกไปแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองทำอะไรก็มีคนคอยยกย่องสรรเสริญท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้สิ่งไหนที่ไม่เคยมีท่านก็จะมีต่อไปนี้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันอย่างแน่นอนท่านทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำในเรื่องของการค้าขายก็จะเป็นการค้าขายที่ดีมีชื่อเสียงและทำให้ท่านนั้นร่ำรวยได้อย่างเร็วไวในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันจะทำอะไรก็มีเทวดาคุ้มครองเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาคุ้มครองทำแล้วก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีกันก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับการค้าขาย ชาวราศีกันก็จะขายดิบขายดีจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาช่วยใช้บริการในช่วงนี้ จะถือว่าในเรื่องของการค้าขายนั้นจะดีมากๆชาวราศี กันในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย เงินทองก็หาง่ายโชคลาภก็มีในเรื่องของการเงินการทอง และในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของคนรัก คนใกล้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเอาอกเอาใจพูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันในด้านของการงานก็ร่วมกันออกความคิดเห็นจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกันนั้นต้องระมัดระวังมีบ้างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าไปติด โรคติดภัยมาจากภายนอกอาจจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นเกิดอย่างกระทันหันหรือเกิดอย่างไม่ทันรู้ตัว อันนี้ท่านระมัดระวังในเรื่องของการติดเชื้อมาจากที่อื่น ในเรื่องของคนสูงอายุในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใดเกิดอยู่ในราศีกันถ้าหากว่าท่านเป็นผู้สูงอายุก็ระวัง ในเรื่องของการเดินการเหินการกินการอยู่อาจจะมีการท้องร่วงหรืออาจจะมีการเดินไปไหนให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวท่านได้การใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกัน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันก็ต้องหมั่นตรวจดูสุขภาพในการใช้รถใช้ถนนสิ่งของที่ท่านจะต้องควรตรวจก็ในเรื่องของเรื่องของอุปกรณ์ ในเรื่องของรถลาให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะขับไปในระยะทางไกลหรือว่าจะไปเหนือไปทำงานอะไรก็แล้วแต่ท่านตรวจดูให้ดีเสียก่อนอย่าประมาทจะเป็นการดีในเรื่องของอุบัติเหตุนั้นย่อมจะเกิดขึ้นได้โดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีกันก็ต้องป้องกันไว้ก่อนในช่วงนี้สิ่งไหนที่ดี เราก็เก็บเอาไปพิจารณาสิ่งไหนไม่ดีเราก็เลื่อนผ่านไปในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไร ทำอะไร ก็ให้ท่านมีความสุขมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีกัน ถ้าหากว่าท่านทำก็ขอให้ท่านมีความสุขสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นดวงของท่านจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะติดขัดทำอะไรก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยถนัดมีเงินมีทองก็ใช้ไม่พอ บางทีก็ชักหน้าไม่ถึงหลังการงานก็มีการสะดุดในช่วงก่อนนั้น ถือว่าชาวราศีกันนั้นล้มลุกคลุกคลาน กันมาตลอดจนมาจนกระทั่งถึงในช่วงของ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีกันก็ลืมตาอ้าปากได้ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จไม่ว่าการงานการเงินก็จะมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยอมยกให้กับชาวราศีกันท่านจะบุกบันและท่านก็จะบุกเบิกได้ต่อไปในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในเดือนสิงหาคมนี้ก็สรุปโดยภาพรวมแล้วสิ่งที่ดีๆจะมีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเรา <coughs> ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี